Two, one, go!
แมตช์ที่สองออกมาแล้วสนามเอข้าวหอมมะลิวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ดสนามบีศรีอินทนินวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ ข้าวหอมมะลิวางเข้าเตียงที่สองแล้วศรีอินทนินเข้าเตียงสองเช่นกัน เข้ามาวางข้าวหอมมะลิเข้าเตียงสาม ศรีอินทนินเข้าเตียงที่สามเหมือนกันข้าวหอมมะลิเข้าเตียงที่สี่ นะครับศรีอินทนินวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์เข้าไปวางภารกิจข้าวหอมมะลิกลับเข้าไปเพื่อรับทานยาวาง วี ไอ พี สีหนึ่งกลับเข้าไปเหมือนกัน ข้าวหอมมะลิออกมาแล้วขึ้นสะพานต่างระดับเป็นไงนี่ตัวนี้สามารถว่าไงต่างต่างระดับผ่านแล้วศรีธนินศรีธนินเข้าประตูมาเข้าประตูมาพร้อมมาแล้วเฮ้ยอ้าวศรีธนินมา นี่ยังมีครับภารกิจยังมีอยู่ข้าวหอมมะลิ มาไปไง กลับไปครับศรีธนินศรีกลับไปข้าวหอมมะลิอ๋อ ยกล้อนี้รีบกลับเข้าไป เข้าไปแล้ว